สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ TGT Channel ครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Hyrule Warriors Age of Calamity กันนะครับผมนะ ก็อันนี้เป็นคลิปแรกสำหรับปี 2564 ครับ ปี 2021 ครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีปีใหม่กันนะครับผมนะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็หายจากโรคภัย วันนี้เราจะมาสอน Lord Training นะครับผม การใช้เวทมนต์ในการโจมตีพวกบอสนะฮะ ว่าใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนกันนะฮะ หลายคนฮะบอกใช้ไม่เป็นฮะ ก็เลย ยิงไปมั่วๆนะฮะ เอาให้ศัตรูอ่ะถ้าใช้ไม่เป็นเนี่ยจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวดู ผมจะใช้ตัวนี้ฮะมอนตัวนี้ธาตุน้ำแข็งฮะเราจะเอาสายฟ้ายิงไป อาจจะพบว่าเกราะของศัตรูนะครับ ไม่เป็น แค่ชะงักธรรมดาฮะไม่แตก นะฮะ ก็จึงทำให้เสียเวลาในการจัดการ monster มากขึ้นนะ นี่ แล้วอันนี้อีกตัวหนึ่งฮะ อันนี้เป็นบอสธาตุสายฟ้าฮะ สายฟ้าฮะจะไม่แพ้อะไรเลยนะฮะ ใช้ธาตุอะไรก็ตามเนี่ยก็ไม่มีผลนะ เอาสายฟ้ายิงเข้าไป ไม่มีผลฮะ ตอนนี้ใช้ธาตุที่ถูกต้องคือใช้ไงเราจะใช้น้ำแข็งครับโจมตีธาตุไฟนะฮะ บอสธาตุไฟพอตีปั๊บเนี่ยเกราะของบอสเนี่ยมันก็จะร้าวนะครับ เราสามารถตีให้แตกได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำ combo ได้ แล้วเราจะเอาธาตุไฟนะครับเวทมนต์ธาตุไฟโจมตีธาตุน้ำบอสธาตุน้ำแข็งนะ ตัวนี้ฮะทารัสนะฮะทำให้เกราะแตกแล้วเราก็ตีมันได้ง่ายขึ้น ต่อมาฮะ เรายิง เราสามารถใช้ยิงเวทมนต์ฮะยิงโจมตีใส่บอสทั้งคู่ได้ฮะ โดยเลื่อนวงกลมให้อยู่ใน area กันนะฮะทำให้สามารถประหยัดเวทมนต์ได้ฮะ เหมาะสำหรับ map บาง map ที่มีบอสเยอะๆฮะ นะ อันนี้ถ้าเราจะโจมตีเวทมนต์ใส่ทารัสอีกต้องรอให้ทารัสนะครับ recovery ธาตุออกมาให้กลับเป็นน้ำแข็งก่อนแล้วค่อย ยิงเวทใส่อีกรอบหนึ่ง เรายิงเวทไฟใส่ไป โอเคนี้เราก็สามารถ จัดการตัวทารัสได้ ต่อมาครับเราจะใช้ความได้เปรียบของสถานที่ครับเราเห็นหญ้าข้างๆครับเราสามารถยิงเวทไฟใส่บอสได้ครับทำให้เวทไฟมีความรุนแรงมากขึ้นนะฮะทำให้เกราะของ ตัวบอสฮะแตกฮะ guardian เนี่ย guardian ที่ตัวบอสจะไม่แพ้ธาตุนะครับเป็นธาตุปกติเนี่ยเราสามารถใช้วิธีนี้ก็ได้ ล่อมาให้อยู่ในเขตหญ้าฮะแล้วก็ เอาเวทไฟยิงลงพื้นหญ้านะ เวทไฟก็จะโจมตีแรงขึ้น ทีนี้ต่อมาฮะผมจะใช้ฮะจะเห็นการเดียน2ตัว นะฮะแล้วอยู่ตรงกลางหญ้าฮะเราสามารถใช้เวทไฟยิง ทั้งคู่ได้ประหยัดเวทไฟได้อีก อันนี้เป็นทริคนะฮะ ดูตามสถานการณ์เอา ต่อมาฮะเราจะใช้แหล่งน้ำนะครับช่วยในโจมตีใช้สายฟ้าโจมตีฮะ น้ำจะช่วยให้สายฟ้าโจมตีแรงขึ้นนะโอเคลากล่อมาใน ที่แหล่งน้ำนะฮะจะทำให้การเดียนนะฮะโดนเวทและเกาะแตกโจมตีได้ง่ายขึ้น อันนี้จะยกอันนี้อันนึงฮะมี2ตัวนะฮะเราเอาสายฟ้าได้ฮะอยู่บนแหล่งน้ำด้วย เอาสายฟ้าโจมตีฮะ ทำให้รอบๆโดน โดนหมดเลย เป็นทริคนะครับสำหรับการใช้เวทสายฟ้านะฮะ ต่อมาอันนี้เป็นฝนนะฮะ เราจะฝนตกนะฮะฉากที่มีฝนตกก็สามารถใช้เวทสายฟ้ายิง ตัวบอสได้ฮะทำให้เกาะแตก ได้แรงขึ้น ต่อมาฮะแล้วก็กล่องเหล็กนะฮะ เราสามารถใช้กล่องเหล็กนะฮะช่วย ยิงเวทสายฟ้าได้แรงขึ้นนะฮะเราสามารถเอาเวทสายฟ้ายิง เดี๋ยว เอาใหม่อีกรอบนึง ยิงนี้ โอเค แล้วคราวนี้เราจะมาวิธีฮะการเติมพลังเวทนะฮะของธาตุต่างๆนะฮะก็ต้องจัดการพวก Fire Wizard Ice Wizard แล้วก็ Electric Wizard นะครับผมนะ แล้วมันจะ drop พวกธาตุต่างๆให้เราเก็บนะฮะ นี่ก็เป็นสายฟ้านะ โอเคฮะคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับก็ฝากไลค์กด Subscribe ครับช่อง TGT Channel ครับไปก่อนครับสวัสดีปีใหม่ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ